สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตสิบนาทีขออนุญาตสิบนาทีค่ะนี่นะคะ ถึงงานเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องกติภาพพี่น้องย่างเมืองรอบๆงานนะคะ พี่น้อง ถึงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คืนนี้กับสิยาวกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็จะมีอาหารไทยเยอะแยะนะคะ โอเคจ้ะน้องเจมส์โอ้พอแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะไปตัดต่อเอา ขอบคุณนะพี่น้อง มีเยอะแยะมากมายนะคะ ค่ะพี่น้อง อันนี้กับพี่จูนนะคะ นางรำสาวพี่น้องฝากอีกอย่างถึง FC ทั่วโลกแน
โอ้ยส่วัสดีค่ะ มามาส้มงานน้ำกันเด้อค่ะเด้อฮอลแลนด์ค่ะฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เอาเบิ่งกับข้าวค่ะวันนี้ มาดูกับข้าวกันนะคะ กินแล้วบ่ข้าว
กำลังค่ะกำลัง
แต่ยังค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
พอเอิ่มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮามาหอดงาน
อือฮึ
มาบอกกันอย่างงานเนี่ยพี่ก้อย กินข้าวค่ะพี่น้อง มันมีเมนูอหย่างก่อนข้าวปุ้นข้าวปุ้นกับ
บอกกับพี่กับน้องค่ะแบบมาเด้อเปเป้
หืม
อันเฮาว่าอันเฮาสิไปงาน
หืม
บัดมื้อวานนี่เพิ่นว่าอั่นข้อยสิไปกับบ่าวโรดไว้ก็ได้ไปกับหลานกับน้องข้อยเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเจ้ามื้ออื่นนี่เจ้าก็สิไปม่วนคือกันเพิ่นว่าจั่งซี้
ผู้เพิ่นทายนำนั่นบ่ อืม
เอ้า มันม่วน
ต่างคนต่างม่วนบ่
เออมันคนละอย่างเด้เปเป้ก็เลยว่าเพิ่นว่าน่ารักเว้าเบิ่งกับข้าวเพิ่นมีอิหยังแหน่เนาะ
อืม อืมพัดอิหยังล่ะ
นางนางว่านางกับข้าวนางเจ้าภาพว่ากับข้าวจัดเต็ม มีทุกอย่าง
อือหือ
เอาบ่เอากับข้าวให้พ่อกินนำบ่ผัดกะเพราก็มี
You go Metro yeah
ก็มีขนมจีนน้ำยาขนมจีนก็มีนะคะพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงดีน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า
เขาเลยแล้วจะมองต่อพี่หน่อย
ป้าป้ายังไงคน
พอเห็นมา
สี่ทุ่มก็แล้วแล้ว
โอเค
Ten o'clock
Ten o'clock.
yes
Yes, ten o'clock. Okay.
ที่นี่ครับป่ะที่โลก อ่ะ
Yes, I think I come nine o'clock.
nine o'clock
Nine,
Nine o'clock yeah yeah
nine
nine o'clock, yeah?
okay okay
Ne, look, one hour and a half more.
พอเราจะไปเม โทร
ก็จะไปใส่
เมโทรเลย
เราจะไปทางไหน
โอ้
Okay, and I come back nine o'clock.
โอเคป้าป้า
โอเคป่ะป่ะชื่อ
nine o'clock
Nine o'clock.
yes
Baby come back.
น้อยเอือ
Neun Uhr, ja genau.
ยา
Neun Uhr.
อืม
แต่ภาษาเยอรมันก็ได้อยู่
ไม่อัว
เอาเอียงสอนขึ้นหน่อยแท้อือฮึ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องโอ้ยเนาะ
ไหนมีเหรอ เดี๋ยวให้ก่อน
เดี๋ยวก็ข่อยก็สิไปทายของข่อยด้วยกันล่ะอืม
นั่งแทนทีเหรอเด้
เอาเลยครับพี่ก้อย
ผู้ใหญ่อันผู้ใหญ่บ้างครับ
เจ้าภาพ
บ่เป็นยังไง
พี่จูนนะนะลำไทย
อืม
เพิ่นก็สิมีเพิ่นก็สิมีลำไทยแหน่แล้วก็มีอั่น
แล้วไผอีกอันใหญ่ อืม
อันนักร้องมาอีกมาเสริมแล้วก็พี่แหม่มปานามานั่นล่ะ
อืมอืม
พี่แหม่มปานามา มาเด้อจ้าพี่น้องจะมาเด้อมาฮอดปุ๊บก็กินข้าวกับสองสาวเล่าเรื่อง
มื้อเช้านี่แม่ต้มไก่แซ่บบ่หั่นต้มไก่แล้วก็ย่างไก่อะตำบักถั่ว
ตั้งเลยวะ
กุ้งตำบักถั่วมื้อเช้าแซ่บบ่
จานมันบางเฮียโจกเลย
มันบ่มีถ้วยเนาะ
อืม
บ่แม่นบ่มีบ่เบิ่งดีดีเบิ่ง
อืม
ล้างมือ
คือขี้ร้ายค่ะ
อืม มันบ่มีถ้วยมันก็เลยอืมอืมผู้บ่าว
อืม อัน
อืม
งาม
อืม
สวัสดีครับ
ฮะ
เราเป็นคนแขกเจ้าของ
อืม
มาเด้อกินหมู มาลำอยู่แต่กี้แต่งตัวในห้องนี้
อืม
แพ้แพ้
มาลำคูปีอยู่บ่นี้
อืม
สงกรานต์ปีใหม่
ใหญ่เนาะหอประชุมอันนี้เขาเจ้าใหญ่
ใหญ่ ประมาณสามพันห้าเจ็ดพันสามพันห้าเนี่ยมั้งแสนหนึ่งละมั้งพี่น้องค่าเช่า
อืม อืมค่าเช่า
จ้ะ
แสนหนึ่งนึง
แสนหนึ่งค่าค่าเช่า
พี่น้อง ก็ใหญ่เติบอยู่
เช่าสถานที่แสนหนึ่ง
อืมตีเป็นเงินไทย
ค่ะ
ถ้าตีเป็นเงินอยู่นี่ก็สามพันกว่า
สามพันกว่า
อืม
กินข้าวแล้วก็สิไปลองไมค์
อืม
อ้าว
ไปซาวด์เช็ก
อืมน้องเปรมยังแซวอยู่อันน้องลาปิดเพลงก่อนสิมาที่มันก็ปิดเพลงเพื่อเจ้าเลยติว่าซั่นอืมเว้า
เครื่องเสียงมัน เพิ่นอยู่นี่บ่มื้อนี้
แม่นเครื่องเสียงของฮอลแลนด์เพิ่นเครื่องเสียงเพิ่นดีอยู่
อืม
เพิ่นน้ำในเด้ทางใต้
จ้ะ วานมื้อก่อนก็กินข้าวปุ้นอยู่บ้านเฮ็ดกิน มาพ้อข้าวปุ้นอีกแล้วติ
ถือว่าดีแล้วหากินยาก
เพิ่นเฮ็ดไว้ท่าเลยเนาะ
แม่นเลาว่าเฮ็ดกับข้าวจำคาถาโลดเพราะว่านางบ่มีเวลานางขายของ
อืม
จริงๆแล้วนางก็กุ้งผักสดนี่นางก็ส่งผักทั่วยุโรปเลยพี่น้อง
ผักเขาเจ้า
นางเฮ็ด import ส่งของ
อืม
อืม
กับข้าวกับน้ำส่งจากเมืองไทยื
อ ม
แบบเช่าใจท้องเครื่องบินหั้นนะ
จ้ะ
เอาของขึ้นมา
ผมก็เฮ็ดอยู่เก่ง
อืมๆ
หือ
ผมเฮ็ดอยู่ตัวหนึงเก่ง
แต่ว่าบ่ได้เอามานี่เดะ
เอาไปไส
แต่ว่าเรื่อง
เอาไปบาห์เรน
มัน อั่น เราต้องรู้การตลาดใหญ่ใหญ่เดะ
อืมคนอยู่ประเทศเราไปขายต่อไปจ่ายเงินผมสิมันของมาขายแล้ว
มัน มันต้องมีคนที่ไว้ใจอยู่ทางพู้นแหม
นี่นี่มันต้องมั่นคงทางนี้ ทางเมืองไทย
แม่น
ทางบางเทื่อนี่ส่งของมาคันของเน่าของหยังนี่เราสามารถตีกลับคืนได้จั่งซี้นะ
อืม
คันแม่นเราบางเทื่อนี่ทุเรียนยามทุเรียนนี่มันสิมีทุเรียนอ่อน บางเทื่อนี่เห็นในกล่องมันงามงามเอามากินแล้ว โอ้ แข็งปอกปอกบ่ได้กินดอกสิเอาไปทอดกินก็เลย
อั่น อิหยังเกาะ เขยลาวเพิ่นก็อยู่นี่แม่นบ่
เคยลาวเพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นขายอีกงานหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ด import คือกัน
อืม
อันนั้นก็เป็นคลังสินค้าใหญ่
อืม เขยลาว
ส่งทั่วยุโรปคือกัน
จ้ะ
งานเพิ่นก็มีวันที่ อ่า เดือนนี้คือกันยี่สิบเจ็ดรึจั่งใดนี่ล่ะ เพิ่นใหม่เจริญบุระมา
อืม อืม ยี่สิบเจ็ดงานหลายเดะ ยี่สิบเจ็ด
ใหม่เจริญบุระก็มานี่
อ๋อ
มาที่นี่ล่ะ
มานี่บ่
มาตัวนี้ล่ะ แต่ว่าเป็นคนจัดเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม มาฮอดนี่ติ เป็นยายใหม่เลาก็มาฮอลแลนด์ดู๋อยู่เดะ
บ่มีงานเขาก็มามื้อนี้เขามีงานเก๋ เก๋พาเหรด
อืม
งานประจำปีเขาเจ้า คนเต็มรถไฟ หายใจก็บ่ออก เกือบตาย
อืม
แถวนี้ไปบ้านพี่ก้อยไกลมั้ง
ประมาณยี่สิบกว่านาทีแต่ว่ามันหั้นนั่งรถไฟโดนเยอะมื้อนี้รถมันติด คนมันหลายแรงมันมีงานเก๋พาเหรด
เออมันเป็นงานของประเทศเขาบ่
งานของคนเก๋ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
โอ้เกเก
ที่เขามีอันแห่กันอยู่นำอันอยู่ในอยู่ในคลองน้ำนี่เขากำลังแห่กันอยู่
ฮะ เออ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  อืม
ไม่ได้เนาะมีเวลาไปเบิ่งเนาะ
แม่น
แม่น
งานประจำปี มันสิมีอยู่นี่แล้วก็มีอยู่อเมริกาเดะ
อืมเกพาเหรดติ
ก็ไปเบิ่งงานพาเหรดเบิ่งเขาเนาะถ้ามีเวลาเนาะ
แม่นหวยมาเทื่อหนึ่งเนาะก็อยาก
ฉันเปล่าฉันเปล่าเอาเงินก่อน
อืม
แน่นอน ไปเบิ่งก่อนมีหยังกินอีกจ้ะ
อืมใช้น้ำไม่ใช้น้ำ
นี่ล่ะวะ
น้ำไม่ใช้น้ำ
จักอยู่ในทางใต้บ่
มันมีเหรอเมื่อ
ฮะ
บ่เห็น
บ่เห็นน้ำ
อืม
กระจันจะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง คลิปกินข้าวผัดกะเพราแซ่บๆพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงฝากช่องก้อยเป้ เรืองแสนจากกับคุณกุ้งสุภาพรนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า